การล้มเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่สะดุดหรือราบเรียบเสมอไป แต่สิ่งที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาแตกต่างออกไปก็คือการลุกขึ้นมาให้ได้ทุกครั้งที่ล้มลง การลุกไม่ใช่เพียงแค่ยืนขึ้น แต่เป็นการเอาชนะความเจ็บปวดความทุกข์ เอาชนะความท้อแท้ใจ และเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม เพราะทุกครั้งที่เราลุกขึ้นได้ เราไม่ได้แค่เดินต่อไป แต่เรานั้นกำลังได้พัฒนาตัวเอง กำลังสร้างใจที่แข็งแกร่ง และเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ใช่เป็นเพียงคนธรรมดา แต่เป็นคนที่เอาชนะใจตนเองได้อย่างแท้จริง โดยที่พึ่งตนเองได้อย่างที่เราก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเราจะทำได้